สวัสดีครับ พบกับผมช่างบิ๊กนะครับ ช่อง epoclub ครับ คลิปนี้พามาดู Honda HRV ครับ ปกติถ้าสตาร์ทเครื่องอยู่ เอ่อ จะดูวิดีโอบนจอครับ ดูภาพบนจอเนี่ยมันจะดูไม่ได้ อ่า ต้องดึงเบรกมือ หรือ อ่า กดตัว P ขึ้นครับ ดึงเบรกมือ
ให้ให้เราจอดรถว่างั้นเถอะ
ใช่ให้เราจอดรถดึงเบรกมือถึงจะดูวิดีโอบนจอได้ ไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็นคลิปวิดีโอที่เราเซฟใส่ thumb drive มามาเสียบก็ดูไม่ได้ ถ้าเกิดไม่ไม่จอดรถแล้วก็ไม่ไม่ดึงตัว P ขึ้นครับ P เนี้ยก็คือเบรกมือนั่นเองครับ แต่มันมีวิธีแก้ก็คือมีสายแปลง อันนี้เป็นสายแปลง ไม่มีการตัดต่อคือถอดปลั๊กเดิมออกเสียบ แล้วก็เอาปลั๊กเดิมมาเสียบนี่ ก็ใช้ได้ ไม่ไม่ต้องดึงตัว P ขึ้นสำหรับ HRV หรือ City หรือว่า Civic อ่ารุ่นใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบสอง
ที่บางหน้า
อ่ามาดูกัน แต่ความจริงแล้วไม่ต้องใช้สายแปลงก็ได้ ตัดสายต่อสาย แต่ว่าการตัดสายแล้วก็ต่อสาย อาจจะทำให้ประกันขาดก็ได้
อืม
แต่ถ้าใครไม่แคร์ก็ใครไม่แคร์เรื่องประกันขาด ก็ตัดต่อสายได้ครับ ก็เดี๋ยวผมบอกทั้งสองวิธี อ่ามีผ้าเอาเอาผ้ามาด้วยนะ วิธีทำอ่าถอดวิทยุครับเอาผ้ามาคลุมคอนโซลไว้ เดี๋ยวมันจะเป็นรอย อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวโชว์ก่อนดีกว่า โชว์ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องแล้ว ต้องดึง P ขึ้น ครับ ต้องดึง P ขึ้น อ้าว ยู เอส บี เดี๋ยวนะ พอดีว่า ยู เอส บี เอา เอา ยู เอส บี ที่มัน อ่า อ่า ที่มันเป็นภาพของคนแล้วกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่การ์ตูนหรือหนัง เพราะว่าเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์ อ่า ต้องดึง P ขึ้นถึงจะ ถึงจะดูภาพได้นะครับ ดูภาพวิดีโอได้ อ่า วิดีโอ ครับ อะไรประมาณนี้ ให้ดูนิดเดียวเดี๋ยวมีปัญหา อ่า พอเอา P ลงนะครับ เอา P ลงปุ๊บ อ่า ภาพจะดูไม่ได้แหละ วิดีโอจะดูไม่ได้แล้วครับ ต้อง ต้องเอา P ขึ้น แต่ว่าวิธีแก้ไขคือตัดต่อสายไฟครับ อ่า แล้วก็ หรือใช้ ปลั๊กแปลงที่เขามีขายใน ช้อปปิ้งออนไลน์ครับ ซื้อมาหลักร้อย ก็เลือก เลือกซื้อเอาแล้วกันนะว่ามันก็จะมี เก้าร้อย ก็มีนะ ห้าร้อย กว่าบาทก็มี ก็ไปเลือกซื้อเอานะครับ ไม่ไม่บอกร้าน เดี๋ยวหา เดี๋ยวจะหาว่าเชียร์กัน โอเค อ่า ดับเครื่องก่อน โอเค ทีนี้มา มาดูวิธีถอดวิทยุ Honda HRV ครับ จริงๆมันมันดึงออกตรงๆอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าต้องต้อง ขันน็อตก่อน อ่า มาดูตามขั้นตอน เอาผ้ามาคลุมแถวหัวเกียร์ไว้ก่อนครับ เพื่อป้องกันรอยขูดขีด แล้วก็เปิดเก๊ะ เปิดเก๊ะ อ่า แล้วก็เอามือแตะตรงนี้ดึงออก แตะปลายๆหน่อยนะครับ อ่า อ๋อ นี่ อ่า ตรงนี้มีร่องให้จับ ตรงกลางๆมีร่องให้จับครับ อ่า ดึงออกแล้ว อ้าว สายหล่น โอเค ออกแล้วก็ปลดออกมาเรื่อยๆนะครับ มันมีแต่พุกครับ ปลดออกมา อ่า ออกแล้ว เรียบร้อย
ทำไมออกง่ายอย่างเคยเคยแก่แล้วเหรอ
ครับ ออกง่าย <laughs> เอ่อ จะบอกว่าลองแกะดูแล้ว
อ๋อ
<laughs> ครับ ลองแกะดูแล้วก็ดู
ดูดูไม่มีไม่ไม่เป็นรถใหม่เลย
ไม่ ตอนลองเนี่ยก็ไม่ได้ยากก็แกะง่ายๆแบบนี้แหละ
<laughs> เอาเหรอ เอาเหรอโอ้คือมันนี่นะนิ่มดี
ครับ ก็ โอเค ปิดเกะก่อน ปิดเกะ แล้วก็เอ่อผมลองถอดวิทยุดูแล้วครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไร อ่า วางไว้ก่อน ตรงนี้ก็ปลดได้นะ ดึงดึงยกยกขึ้นก็ปลดได้ครับ อ่า อ่า ปลดได้ เพื่อให้สายมันจะได้ยาวขึ้น เรา เราจะได้ไม่เกะกะ โอเค วางไว้แบบนี้ ครับ ต่อไป เอาบล็อกเบอร์แปดมา เบอร์แปดนะ หรือใครไม่มีก็ใช้ไขควงก็ได้ ไขควงแฉก แต่ว่าถ้าใช้ไขควงเนี่ย มันอาจจะยากหน่อยสำหรับบางคันที่มันแน่น ใช้เบอร์แปดดีกว่า เบอร์แปดถึงไหม โอเค ถึง ครับ เบอร์แปดแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้ ก็แก๊ก อย่างนี้ มี เทปพันสายไฟ เอามาลองหัวบล็อกด้วย เพื่อ ป้องกัน น็อตหล่น แกะมาเอาด้านกาวหงายขึ้นอย่างนี้นะ หงายขึ้นครับ แล้วก็พัน อย่างนี้ ชึบ อาจจะดูไม่ถนัดเพื่อนๆก็ ลองทำดูแล้วกันนะ ก็คือเอาด้านกาวหงายขึ้น อันนี้เพื่อป้องกันน็อตหล่น ป้องกันหัวน็อตถลอก แล้วก็สวมเข้าไปครับ สวมเข้าไป สวมเข้าไปที่หัวน็อตเบอร์แปดนะชึบ ชึบ แล้วก็ ขันออก อึ๊บ โอเคดูดูเหมือนจะยากหน่อยนะเพราะว่าเราระวังกลัวมันโดนอย่างอื่น ครับ หลุดแล้วเราก็ใช้มือหมุนได้ ออกมาแล้วน็อตไม่หล่นด้วยครับ หัวน็อตไม่เป็นรอยด้วยโอเค วางไว้ก่อน อีกตัวหนึ่ง มีแค่สองตัว ครับ ถ้าใช้ไขควงเพื่อนๆก็เอานี้เทปพันสายไฟมาพันไว้ด้วย หงายขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็พัน เพื่อป้องกันไม่ให้น็อตมันหล่น ในคอนโซลนะครับ จึ๊บ เสียบเข้าไป แล้วก็หมุน อืมแน่นแฮะ อ่าได้ครับแล้วก็หัวน็อตไม่เป็นรอยด้วย ศูนย์จะได้ไม่รู้ว่าเราแกะ คงไม่ขนาดนั้นมั้งอ่าเนี่ย
ไม่รู้ไงเห็นสายอยู่
<laughs> นี่แหละครับก็ น็อตจะได้ไม่หล่นอ่าเอาไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไป ถ้าจะดึงวิทยุออกมาเลยก็ดึงได้ อ่าเดี๋ยวผมดึงให้ดู ครับ อ่า
ถอดง่ายจังเลย
เนี่ยดึงออกมาได้เลยครับ ปึ๊บ มันมันจะติดติดขัดขัดอยู่นิดนึงเพราะว่ามันมีขาอยู่ข้างล่างครับมันมีขาเหล็กติดติดเราก็หงาย หงายวิทยุออกมาได้ ครับ แต่มันจะไม่สะดวกนัก โอเคไม่เป็นไร อีกวิธีหนึ่งอ่าสวมวิทยุกลับเข้าไป อ่ากลับเข้าไป อีกวิธีหนึ่งยกขึ้นอย่างนี้ครับยกขึ้นอย่างนี้แล้วก็ถอดปลั๊ก มันมีพุกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ยกขึ้น ใช้แรงดันนิดนึง อ๊บอ่าโอเค มือประคองข้างบนไว้ด้วยนะ เดี๋ยว
พรวดขึ้นไปโดนกระจก
พรวดขึ้นไป ครับ แล้วก็ปลดพุกข้างหลังด้วย ปึ๊บโอเคนี่ไง ง่ายครับ แล้วก็หมุนได้ เอามือประคองไว้อย่าให้อย่าให้ไปโดนอย่างอื่นครับ หมุนอย่างนี้ก็ได้ครับ
เอาผ้ารองคอนโซลได้ไหมเนี่ย
อ่า ก็ แล้วก็ปลดปลั๊กนี้ ปลั๊กนี้นะครับ ปลั๊กนี้ที่เราต้องการแปลง ตัวตัวบีบปลั๊กอยู่อยู่ด้านหลังนี้นะครับบีบ ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าผมจะปลดอย่างนี้ดีกว่า ครับ ไม่เห็นนะ อ่าเอาเป็นว่าผมปลดจากด้านนี้ครับ พี่ทาถ่ายจากภาพรวมก็ได้ไม่ต้อง close up ตรงนี้
ก็นั่นแหละก็ถ่ายไปอย่างนี้แหละ
อ่า โอเค
เห็นไม่เห็นไม่รู้
อืม อาจจะปลดยากหน่อยนะครับ เพราะว่า มันแน่นอ่าเนี่ยปลดออกแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมปลดปลดทุกสายเลยแล้วกัน เพื่อนๆจะได้จะได้เห็น
เอาออกมาเลย
อืม ครับ เราจะได้ไม่ต้องคอยระวังว่ามันจะโดนอะไร สักครู่นะ งึบ อึ๊บโอเค ปลดปลั๊กจากตรงนี้ด้วย ตรงนี้คือเซ็นเซอร์ไฟหน้าออโต้มั้ง อ่าปุ๊บ โอเค ปลั๊กเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมวางวิทยุก่อน อึ๊บ อันนี้น่าจะเป็น เซ็นเซอร์ไฟหน้าออโต้หรือเซ็นเซอร์แดด ไม่แน่ใจ เดี๋ยว เอ่อ ไม่บอกเพื่อนแล้วกัน
เดี๋ยวปิด
<laughs> เดี๋ยวผิดเซ็นเซอร์แดดหรือไฟหน้าออโต้อะ มันอยู่ตรงนี้ครับ อ่าปลั๊กที่เราต้องการเปลี่ยนคือปลั๊กนี้ครับ ส่วนอีกอันนี้เป็นปลั๊กสายอากาศ ส่วนพวกนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เป็นกล้อง อะไรประมาณนั้น เป็นเลนส์วอช อ่าโอเค เดี๋ยวบอกบอกวิธี อ่าวิธีนี้ก่อนแล้วกัน ก็ไม่ยากก็เสียบปลั๊กเลย เสียบปลั๊ก อึ๊บไม่ต้องห่วงเรื่อง มันจะสั่นสะเทือนแล้วก็มีเสียง นะครับ เพราะว่ามันมีฟองน้ำห่อมาหุ้มมาตรงนี้ครับ มันอยู่หลังตรงนี้ก็คงไม่สั่นครับ ถ้ามันสั่นก็ค่อยมาหุ้มเพิ่มครับ โอเค แล้วก็ใช้ปลั๊กนี้เสียบเข้าไปแทนที่เดิมที่หลังวิทยุ โอเค เดี๋ยวผมมาบอกอีกวิธีหนึ่ง สำหรับ เพื่อนๆที่มาดูหลังจากพ้นระยะประกันไปแล้ว หรือว่าไม่ไม่ห่วงว่าจะประกันจะขาดครับ ก็ให้ มาดูเนี่ยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะบอก โอเค สายสีเทาเนี่ยนะ ครับ สายสีเทาเส้นเนี้ย โอเคจำจำเอาไว้ก่อน ให้มาดูตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เส้นที่สามสายสีม่วง ครับ เส้นที่สามสายสีม่วงนะ หนึ่ง สอง สาม สายสีม่วง โอเค ถูกต้อง ครับ สายสีม่วงให้ตัด สายสีม่วงมีอยู่เส้นเดียว เส้นเดียว ก็คือมาตัดแถวนี้ ตัดปุ๊บ แล้วก็เอามาต่อสายสีดำ ต่อสายสีดำ เอ้ย ไม่ใช่ ขอไปพูดผิด มาต่อสายสีเทาเส้นนี้ครับ ก็คือพ่วงกันลักษณะแบบนี้ นี่ ครับ อันนี้มันเป็นสีดำ แต่ตรงนี้เป็นสีเทานะ ก็คือเอาสายสีม่วงจากช่องที่ มันมีสายไฟอยู่ อ่า นับหนึ่งช่องว่าง สองช่องว่าง สามสีฟ้า เข้ม สี่สีฟ้าอ่อนแล้วก็ห้าม่วง มาตัดแถวนี้แล้วก็พ่วงกับสายสีเทา ก็ เท่านี้ก็ปลดล็อก ดูคลิปวิดีโอดู YouTube ดูวิดีโออะไรเป็นภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอในขณะขับรถได้ โดยไม่ต้องดึง P ครับ หรือโดยไม่ต้องดึงเบรกมือก็จะได้ แต่ว่าคันนี้จะเสียบปลั๊กแบบนี้ เพราะว่ากลัวประกันขาดครับ
เสียบปลั๊กดีกว่า
เสียบปลั๊กดีกว่าเนาะ
อืม
ไม่ต้องตัดต่อสาย
ใช่ ไม่เสียของ
แต่เสียตังค์นะ
ไม่เป็นไร
ต่ำๆก็ห้าร้อยนะ
โอ้ยซื้อรถคันเป็นล้าน
<laughs>
นี่ห้าร้อยถูกตาย
โอเค เสียบปลั๊กเข้าไปครับ จากนั้นก็เอาวิทยุมาสวม ปึ๊บ อ่า อ่า ข้างหลังวิทยุก็มีปลั๊กอยู่แค่นี้ครับ แค่นี้เอง ถอดง่าย <laughs> ถอดง่ายมาก
อืมถูกง่ายมากเลย
อ่า โอเค ปลั๊กที่เราแปลงแล้วครับ เสียบเข้าไป อ่า ปลั๊กสายอากาศเดี๋ยว เอ้ย ไม่ใช่ ปลั๊ก น่าจะเกี่ยวกับแอร์หรือไฟหน้า เดี๋ยวค่อยเสียบ เสียบ อันนี้ก็เสียบไม่ผิดแน่ๆ เพราะมันสีเทาเหมือนกัน เสียบเข้าไป ต่อไปก็ สีน้ำตาล เสียบไม่ผิดแน่ๆ เพราะมันมีช่องสีน้ำตาล ต่อไปก็ปลั๊กอันนี้ครับ สุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่ ต่อไปก็เป็นสายอากาศ แล้วสุดท้ายค่อยเป็น ปลั๊กของตัวนี้ อ่า มันอยู่ข้างหลังอาจจะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนเห็นนะ มันอยู่ด้านใต้ เสียบยากหน่อย เอา ดันมันขึ้นมาแล้วกัน วางไว้ก่อน อ่า สายโผล่มาแล้วก็เสียบ ปึ๊บ แล้วก็สวมลงไป แล้วก็ปึ๊บ อ่า ต่อจากนั้น ใส่คืน ใส่วิทยุคืน ยกขึ้น แล้วก็ จัดเก็บสายนิดนึง งองอสายนิดนึง อย่าให้มันเกะกะครับ แล้วก็สวม ค่อยๆสวมลงไปครับ โอเค สวมแล้วก็กด กด กด อ่า อยู่แล้ว แล้วก็จากนั้นก็ ไขน็อตคืน อย่างนี้เรียกว่าน็อตหรือสกรูเนี่ย มันเป็นเกลียวแบบเนี้ย ปลายแบบเนี้ย น็อตแล้วกันนะ สองตัว โอเค พอเราถอดปลั๊กแล้ววิทยุมันอาจจะต้องตั้ง วันที่ตั้งเวลาใหม่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตั้ง ตั้งใหม่ไม่ยากครับ ปึ๊บ สองตัว
ตั้งผ่านแอปอะไรได้ไหม
เอ่อไม่แน่ใจ
เหมือนเหมือนนาฬิกาอย่างเงี้ย
อ่า เนื่องจากว่ามันไม่ได้ connect อินเทอร์เน็ต มันอาจจะตั้งผ่านแอปไม่ได้ แต่นาฬิกามัน connect อินเทอร์เน็ต
ก็นั่นไงก็ก็ไอ้นี่ connect กับ
โทรศัพท์ connect อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตไม่ได้หรอ
ก็อาจจะได้ อ่ายังไม่ได้ศึกษา <laughs> เอาเรื่องนี้ก่อน โอเคแล้วก็เสียบปลั๊กนี้กลับคืนไปเหมือนเดิมปึ๊บ แล้วก็สวม จืบเอาวางให้มันระยะที่มันถูกต้องแล้วก็กดเข้าไป ปึ๊บ อืม ทุบไปเลยไม่ต้องกลัว
มันไม่ดังเก็บกบเลยเหรอ
ก็มันดังอยู่แค่เนี้ย
นั่นมันชื่นใจว่าเข้าแล้วเลย
เหรอเข้ายังอ่ะ
ยังอ้าๆเลยเนี่ย เนี่ย
อ่า เดี๋ยวนะ ดึงใหม่ปึ๊บ ข้างล่างมันอาจจะยังไม่ตรง อ่า
เอออะไรแบบนี้ ก็ยังไม่เข้านะเนี่ย
เหรอโอเคเดี๋ยวไปดูข้างหนึ่ง
อ้าอยู่เลยเนี่ย
อ๋อยังอ้าๆอยู่ยังแสดงว่ายังไม่ตรง ก็ ดูพุกดูพุกว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ก็ตรงนะ อ่า เข้าแล้ว
อืมต้องต้อง
อาจจะใช้ความ
ต้องทุบไปข้างล่างเมื่อกี้ข้างล่างมันอ้าอยู่
โอเค ก็อันนี้ไม่ไม่ไม่ยากก็ถ้ามันยังไม่เข้าก็ จัดจัด จุดมันใหม่แล้วก็ ตบมันใหม่ครับ แอปครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าสตาร์ทเครื่องก่อน ปึ้ง
ตายเลยทำไมเงียบจังอะ
ก็ อาจจะใช้ระบบ
ไฟฟ้าเหรอ
ไฟฟ้าของแบตเตอรี่อยู่ ก็มา ยู เอส บี Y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  เดี๋ยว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 พอดพอด เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เบลอให้หน่อยนะเมื่อกี้
ไม่เบอร์พี่เบอร์ไม่เป็น
เหรอ ก็งั้นก็คัดอ่ามาแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้ P นะครับไม่ได้ P มีเหงื่อหยด อ่าผมดึงเกียร์มาดีนะดี มันร้องเพราะว่าเปิดประตูอยู่ โอเค เกียร์ดีแล้วก็ยังไม่ P ครับก็ดูภาพวิดีโอได้ครับ ครับ
ไม่ดูมันแนวนอนอย่างเงี้ย
อ่า ก็บังเอิญหาวิดีโอที่มันไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์เอามาใช้ครับ
เอาเลยเอาวิดีโอส่วนตัวมา
วิดีโอส่วนตัวมา อันนี้แฟนถ่ายเขาก็คงถ่ายแบบ ถ่ายแบบนี้มันเลยก็อ่า
แนวตั้งไอ้นี่มัน flip ให้เหรอ
มันไม่ฟลิปให้เลย
ไม่ถ้ามันไม่ flip ให้มันก็ต้องแบบอย่างนี้ดิ อันนี้มันไม่เอียงให้เอียงเอียงตามจอให้เราไงมันก็กลายเป็นเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้กดฟลิปตรงไหนอ่ะ
เออถ้าถ่ายแนวตั้งมันก็ต้องขึ้นแนวตั้ง
ไม่ เมื่อกี้มันก็ตั้งอยู่ไงนี่ไง
ทำไมมันกลายเป็นแนวนอนนะ
อ้าว นี่ก็นอน
เนี่ยเป็นวิดีโอตีลังกาอยู่ตอนนี้
อ้าว อ้าว เอ้ย ไม่นี่ไม่ได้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 เป็นเด็ก <laughs> เด็กก็ไม่ได้
อะไรก็ไม่ได้
<laughs> เออเอาอะไรมาบังให้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็สรุปว่าใช้ได้ครับ อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องอยู่ที่ P ไม่ต้องดึงเบรกมือครับ อ่า หรือดึงเบรกมือก็ยังดูได้ ดึงเบรกมือก็ยังดูภาพเคลื่อนไหวได้ครับ หรือไม่ดึงเบรกมือก็ยังดูภาพเคลื่อนไหวได้ครับ ดูวิดีโอได้ อ่า ทีนี้มันมีวิธีดู YouTube ด้วยนะ ครับ แต่ต้องโหลดแอป เดี๋ยวนะ ออก ออกไปวิทยุก่อน ก็มานี่ เอ้า อ๋อ โอเค ต้องใช้สายมาเชื่อมต่อตรงนี้
Apple CarPlay
อ่า Apple CarPlay หรือว่าเป็นพวก เอ๊ะ
Android Auto
อ่า Android Auto มาเสียบครับ แล้วก็อย่าง Apple CarPlay ก็ต้องใช้โหลด โหลดแอปอะไรนะ อ่า เมื่อสักครู่ผมบอกว่าผมจะแนะนำวิธีการใช้ อ่า ดู YouTube บน บนวิทยุของ All New HRV สองพันยี่สิบสอง นะ แต่ว่าบังเอิญสายที่ผมมีเนี่ย มัน มันใช้กับนี่ไม่ได้ <laughs> เหมือนกับว่าไม่ใช่สายแท้ฮะ ก็เลยใช้ไม่ได้ ก็คือเอา เอาสายที่สายแท้ที่สามารถเสียบได้ที่สามารถใช้กับโทรศัพท์วิทยุได้อะมาเสียบแล้วก็ดาวน์โหลดแอปชื่อ Weblink ครับ ดาวน์โหลดแอปชื่อ Weblink มันก็จะขึ้นมาในหน้าแอปพลิเคชันนี้ครับ แต่ว่าอันนี้สายนี้มันใช้ไม่ได้ครับ ก็แล้วก็สามารถดู YouTube ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวผมจะหาสายมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปหน้า <laughs> ขออภัยคลิปนี้ไม่สามารถทำได้เพราะว่าไม่มีสายคลิปหน้าแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็สรุปว่าสายแปลงปลดล็อกหน้าจอวิทยุไม่ต้องเข้า P ไม่ต้องดึง P ไม่ต้องดึงเบรกมือ ก็สามารถใช้ได้ครับ ส่วนใครไม่ห่วงเรื่องประกันขาดก็ตัดต่อสายอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็โอเค ลอง ทำกันดูครับ ลองหาซื้อแล้วก็ทำกันเองไม่ได้ยากเลยครับ โอเค ฝากช่อง epoclub ด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอดการประกอบการแกะนู่นนี่นั่น การเดินสายไฟหรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับ รถยนต์มาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำครับ ก็ฝากกด subscribe หรือกดติดตามช่อง epoclub ของผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ